เร็วเร็วเร็วสิวะ เร็วเร็วเร็วไป
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่อง AR4 วันนี้ผมก็มีเซิร์ฟจะมาแนะนำนะครับผมซึ่งเหมาะกับสาย pve นะฮะเป็นแนว Role Play ก็จะเป็นเซิร์ฟ Role Play ที่ฉีกกฎของ Role Play ออกไปโดยสิ้นเชิงนะครับผมซึ่งผสมผสาน pvp แบบ Extraction เข้ามานะครับผมคล้ายๆกับ Escape from Tarkov โดยตัวเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยจะมีทหารอยู่ 3 ฝ่ายนะครับผมซึ่งมี Sovita Union แล้วก็เป็นฝ่าย Westlock นะครับผมที่ผู้เล่นสามารถเลือกลงได้ว่าเราจะไปอยู่ฝั่งไหนนะครับผมส่วนตรงกลางคือ High Terron นะครับผมตัวนี้จะเป็น main เนื้อเรื่องที่เราจะต้องดำเนินกันไปนะฮะ แน่นอนนะครับผมว่าทหารแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมีสีผิวและสีผมที่แตกต่างกันนะครับผมแต่ทางนี้ก็ไม่ได้สนับสนุนให้แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝ่ายหรือว่าแบ่งแยกสีผิวชนชั้นอะไรนะคือตัวเกมมันสร้างมาให้เป็นแบบนี้ ก็ลองเลือกกันดูว่าคุณจะไปอยู่ฝ่ายไหนแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกไปอยู่ฝ่ายไหนนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตอนนี้คือเราเป็นเชลยศึกที่ต้องมาทำงานให้กับไฮเทอรอนก็คือเราจะต้องร่วมมือกันอยู่ตลอดเวลานะครับผมแม้จะไม่ถูกใจบ้างแน่นอนว่านี่เป็นในส่วนของ การดำเนินเนื้อเรื่องเท่านั้น
โอ้ มีใครฆ่าพวกนั้นได้มากเท่าชายคนนี้ไหมฮะ
ไม่
โอ้คงไม่นะ
น่า
พวกมันใส่ทั้งเกราะหนักเกราะเบาส่วนมากฉันเจอเกราะหนักนะ
ถ้างั้นคาย
โอ้สุดยอดเลย
คายคุณนำพวกเราทั้งหมดไปได้ไหม
ทำงานมาทั้งวัน กูซื้อเทปทีเดียวกูหมดตัว
ได้ครับ
ปวดหัว อยากจะร้องไห้
รู้เส้นทางดีใช่ไหม
ผมรู้เส้นทางในนั้นดีครับผม ผมพยายามสำรวจให้ทั่วแล้ว
รู้เส้นทางดีก็เป็นผู้นำได้นะเพราะว่า ฉันไม่รู้จักเส้นทางในนั้น
นี่ก็เป็นบรรยากาศในเกมนะครับผมซึ่งก็ประชุมกันเล็กๆก่อนจะเริ่มทำเนื้อเรื่องนะครับผมเดินภารกิจกันต้องบอกก่อนว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่แอดมินตั้งไว้นะครับอย่างวันนี้ก็สักแบบ1 2 3 4จบเรื่องไปไม่ใช่นะครับผม เนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไปทุกๆครั้งที่มีการกระทำของผู้เล่นไม่ว่าผู้เล่นจะทำอะไรเนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไปทันที เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงหรือใกล้เคียงกัน
ไม่ต้องแข่งกันนะพวก
เอาวะ ไปเลยเพื่อน
คุณคลายนำเลย
โอ้โหโบตา
รถไทย
อ่ะคลายนายว่าไปได้เลยพวก
เดี๋ยวรถมันจะเสียงดังหรือเปล่าโอเค คือการที่เราเข้าไปข้างในเนี่ยผมขออย่างเดียวเลยสิ่งสำคัญห้ามเดินที่โล่งเด็ดขาด ทุกอย่างต้องมี cover เราต้องมีที่หลบห้ามอยู่ที่โล่งไม่ได้ยินเสียงปืนใจเย็นๆ
โอเค
เข้าใจแล้ว
ไป เดี๋ยวผมจะนำเข้าไป
นายบอกว่ามันอยู่ในนี้กันใช่ไหม
คุณผู้คุม
ใช่
ฉันว่ามันอยู่ในนี้แหละเอ้ยบลูทูธเอาเลย
ครับ
กูตัด
ว่าไง
เดินไปแล้วก็ ตะโกนเรียกหาใครสักคนหนึ่งสิวะ
อ๋อได้ สวัสดี
เอาละไอ้พวก Enlightened State พวกเราจะมาเจรจาเข้าใจไหม พวกแกได้ยินฉันหรือเปล่าฉันรู้ว่าพวกแกอยู่ในนี้
ส่งตัวแทนออกมาคุยกันหน่อยได้ไหม เพื่อว่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศในเกมนะครับ ตอนเดินเนื้อเรื่อง story เล็กๆน้อยๆนะ ก็จะมีการพูดคุยกันสื่อสารกันอะไรประมาณนี้เขาจะมีบทไม่ได้เขียนมาแบบว่าวันนี้คนนั้นต้องพูดอย่างนั้น คนนี้ต้องพูดแบบนี้นะ คือแบบ ไป โดนสดหน้างานเลย แล้วแต่เหตุการณ์จะพาไป แล้วก็แล้วแต่ พวกผู้เล่นจะตัดสินใจด้วย ก็คือมันก็จะเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปตามการตัดสินใจของผู้เล่นนั่นแหละ มาถึงในส่วนของ PVP นะครับ PVP นี่จะผสมผสานความเป็นextraction เข้าไปนะครับผม คือลงไปแล้วก็หาของแล้วก็กด ออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นนะครับผม โดยการใช้บอท ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าแอดมินค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับ การใช้บอทนะครับผม เพราะว่าจะได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่น ค่อนข้างที่จะมาก อย่างเช่นถ้าเราไปฟาร์มของมาเนี่ย เราจะไปขายของใช่ไหม บางเซิร์ฟต้องขายกับแอดมินต้องรอแอดมินมาเวลานี้ แอดมินไม่ว่างต้องรอ แต่นี่ไม่ต้องครับผม คือเราฟาร์มของมาปุ๊บ เขาจะมีการ set bot นี่นะก็คือเราจะได้มีจุด warp อยู่ที่เมืองของเรา แล้วก็ warp ไปที่ saloon ใน safe zone นะครับผม แล้วเราก็ขายของแล้วก็กด warp กลับมาที่แคมป์ของเราที่ตั้งอยู่แบบนี้เลยง่ายๆ เราไม่ต้องไปนั่งรอแอดมินว่าเฮ้ยเมื่อไหร่แอดมินแม่งจะมาวะอะไรเงี้ย ในตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าอุปกรณ์ในการ PVP เนี่ยมันไม่ได้หวือหวาหรือว่าแบบ MP5 MK18 snipe แบบ Barrett อะไรพวกนั้นครับมันไม่ได้มีปืน tier สูงเลย เต็มที่ปืนพกเนี่ยคือผมโปรโมทเซิร์ฟมานะเขาก็ได้ปืนพกมา แต่ก็ได้แค่มาแค่แม็กเดียวนะ 1 ปืน 1 แม็กเท่านั้น แล้วก็มีปืน ไรเฟิลที่เป็นปืน craft ที่ใช้กระสุนลูก2แค่นั้นเลยครับ Chamber ยิงทีละนัด แล้วดูชุดก็ตามนี้เลย เราไม่ได้ PVP กันแบบ บึมบั่มอ่ะเหมือน PVP raid เหมือนเซิร์ฟ PVP แบบแท้ๆเลย แน่นอนนะครับผมคือคุณลงไปใน PVP จัดของลงไปเนี่ยถ้าคุณเกิดโดนยิงตายขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะเสียของทั้งหมดทั้งของที่เตรียมลงไปแล้วก็ของฟาร์ม แล้วคุณจะกลับเข้ามาไม่ได้ในทันทีถ้าหากว่าเพิ่งลงมาแบบสัก 5 นาทีแล้วคุณตายเงี้ย คุณตายปุ๊บคุณกลับออกจาก map นี้ไปใช่ไหมออกจากพื้นที่ PVP ปุ๊บคุณต้องรอ cooldown 15 นาทีถึงจะกลับเข้า map มาใหม่ได้ ไม่ใช่ว่าตายปุ๊บรีบจัดของลงมาแก้ไม่มีทางครับผม และแน่นอนคนที่อยู่ข้างในถ้าฟาร์มเสร็จแล้วแล้วสามารถออกไปได้คุณกลับเข้ามาในโซน PVP ปุ๊บ คุณฟาร์มของเสร็จแล้วคุณอยากออกแล้วแม่งตอนนี้กูได้ของดีแล้วคุณจะไม่สามารถออกตอนนั้นได้เลยณตั้งแต่วินาทีที่คุณเข้าไปคุณจะต้องรอ cooldown อีก30 นาทีเพื่อที่จะออกจากโซน PVP ได้ไม่ใช่เข้าไปปุ๊บแล้วออกได้เลยนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย สมดุลที่แบบว่า <laughs> สมดุลอย่างสมบูรณ์แบบคือว่าไม่ได้แบบว่าสามารถลงไปฟาร์มปั๊มของได้ครับ คุณต้องเอาชีวิตรอดจากตรงนั้นให้ได้ด้วย จนกว่าเวลารี cooldown ในการออกจะถึงนะครับก็คือ 30 นาที และในเรื่องของจุดเกิดนะครับผมแอดมินได้ทำการปรับจุดเกิดเนี่ยทั้งเข้าและออกเนี่ยไว้กว่า 20 จุดนะครับอย่างละ 20 จุดนะทั้งเข้าทั้งออก ซึ่งคุณจะไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง คุณจะเกิดตรงไหนคุณก็ไม่รู้ คุณจะออกตรงไหนคุณก็ไม่รู้ คุณก็ต้องวิ่งหาเอา และในระหว่างที่คุณวิ่งหาคุณอาจจะโดนสอยก็ได้ ตอนนี้ทุกคนก็ลองสังเกตตรงมุมขวาบนจอของผมนะครับผมมันจะขึ้นว่าWinter Exit 1 นะครับผมนี่คือทางออกที่1นะครับคือเราต้องมาอยู่ตรงบริเวณนี้ พื้นที่ถ้าจำไม่ผิดแอดมินแจ้งไว้มันจะเป็นแค่5คูณ5ซึ่งมันแคบมากๆเล็กมากๆ คุณจะต้องอยู่ให้ตรงจุดแล้วก็อยู่ให้ตรงกลางของจุดด้วย ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถกดออกไปได้ สมมุติถ้าคุณอยู่ไม่ตรงจุดคุณกดออกปุ๊บ มันไม่วาร์ปให้คุณออกไปจากพื้นที่ คุณก็ต้องรอ cooldown อีกครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะหาทางออกใหม่ ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าการลง PVP Extraction เนี่ยมันไม่ได้เป็นการลงไปฟาร์มอาวุธสงครามอย่างพวก MK18 M16 AK อะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับผม มันจะเป็นการลงไปฟาร์มทรัพยากรเพื่อเอามา อัพคลาสอัพคลาสก็คือ เป็นสาย skill ของเราเนาะเราแบบ skill ไปตรงสายไหน มันก็ต้องใช้ item อะไรบ้างในการขึ้นคลาสนั้นๆนะครับผม ซึ่ง มันไม่ได้ต้องเสียเงินเล่นอะไรนะ แค่คุณต้องมีความพยายาม ของมันไม่ได้หายากนะเอาจริงๆถ้าเกมไหนของหายากมากๆผมก็ไม่เล่น <laughs> โอเคอันนี้คุณก็แค่ต้องหาของนะ ซึ่ง ก็ผมก็ไปลองมาแล้วก็ของมันไม่ได้หายาก แล้วก็เราจะไม่สามารถเห็นชื่อเพื่อนในทีมได้นะครับผม คือ1ปาร์ตี้เนี่ยตีได้แค่4คน แต่ว่าฝ่ายของเรามีประมาณ10กว่าคนก็คือเราจะ แบ่งแยกกันด้วย สีผม หรืออาร์มที่แขน หรือจำเสียงพูดกันก็คือเหมือนชีวิตจริงๆเลยแล้วก็แค่แบบจำลักษณะจำเสียงของคนในค่ายของตัวเองให้ได้แค่นั้นเองครับผมถามว่าลงไปแบบเนี้ยเราไม่เสี่ยงยิงกันเหรอวะแบบว่าได้ยิงกันเองทำไงมันไม่ยิงกันเองแน่นอนครับเพราะว่าเราอยู่ใน Discord เดียวกันเราก็จะแบบว่าลงไปปุ๊บเราก็จะสามารถแบบว่ามา regroup รวมกลุ่มกันได้อะไรพวกนี้แล้วก็เดินไปพร้อมกันมันก็จะ ไม่มีโอกาสหรือลดโอกาสลงไปในการที่จะยิงกันเอง โดยในตัวเกมมันก็ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะนะครับผมโดยข้างต้นที่ผมกล่าวมานี่ก็เป็นเพียงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แบบว่าเป็น ไฮไลท์สำคัญเข้ามานะฮะผมค่อนข้างที่จะชอบนะเพราะว่ามันแบบว่ามัน flow ดีอะมันไม่ได้ยากแบบว่าของมันก็หาง่ายหาได้เรื่อยๆแล้วของก็รีแบบ30นาทีรีอย่างเงี้ยคุณจะแบบไปฟาร์มตรงนู้นกลับมาฟาร์มตรงนี้วนไปวนมาก็เงินในเกมหายากไหมไม่ยากนะผมตีแบบชั่วโมงนึงแบบฟาร์มแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ประมาณ 700-800 ในค่าเงินของเกมนะเป็นเทอรอนนะผมว่ามันก็ โอเคไม่ได้ยากเกินไปไม่ยากเล่นง่ายแล้วก็ flow ดีแบบว่าเล่นได้เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรให้ทำก็สำหรับใครที่ชอบแนวแบบว่า community นะครับผมแบบเล่นกันเป็นทีมร่วมมือกันดีอะไรแบบนี้นะครับผมกลับมาแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายอย่างน้อยก็กลับมาเจอเพื่อนใน Discord ในกลุ่มในค่ายนะครับผม ช่วยกันหาของอัพอิทธิพลในเกมอัพคลาสอัพอาชีพตัวเอง ทำงานกันเป็นทีมเป็นระบบได้เรื่อยๆ ยาวๆ แบบนี้ก็เชิญนะครับผมที่ ASHEN LAND ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมเป็นลิงก์ Discord ก็ มันจะมีวิธีการเข้าอยู่เนาะเป็นการสมัครสอบก็คือเขียนบรรยาย story ตัวเองนั่นแหละแต่แค่คุณต้องเลือกว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหน ระหว่าง โซเวต้ากับเวสล็อกส่วนตัวผมอยู่โซเวต้านะ ก็กำลังต้องการกำลังคนถ้าใครอยากเข้ามาก็มาได้เลย ยังไงก็ฝากเซิร์ฟ role play เซิร์ฟนี้ไว้ด้วยนะครับผม ASHEN LAND นะครับผมใครสนใจก็เข้ามาลองเล่นกันได้นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอน มั่นใจได้เลยว่าคุณจะลืมประสบการณ์ role play อย่างแบบเก่าๆที่คุณเคยได้สัมผัสมานะครับผมด้วย ที่แอดมินเนี่ยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นโดยการใช้บอทนะครับใช้บอทซะส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่ได้อำนวยความสะดวกจนแบบว่าประเคนแบบว่าอุ้มไปนั่นอุ้มไปนี่นะก็คือ แค่ให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นในเกม ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย